ละครสั้น FC เรื่องคุณแม่วัยใส ตอนที่ 4 มาแล้วจ้า ทั้งฮ่องเต้และปอแก้ว ทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน ก็มีความสุขดี ขาดก็แต่เรื่องเงินที่มีปัญหาอยู่นิดหน่อย ที่นี่ของกินของใช้แพง เราก็ต้องประหยัดสักหน่อย ว่าแต่ปอแก้ว ทำไมวันนี้ตื่นสายจัง จะไปทำงานหรือเปล่านะเนี่ย สงสัยจะแอบเกเรหรือเปล่านะ ปอแก้ว ปอแก้ว เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปอแก้ว ไม่สบายหรือเปล่า แล้วอย่างนี้ เธอจะไปทำงานไหวหรือเปล่า ปอแก้ว อ้าว เงียบ ไม่เป็นไรจ้า ฉันไม่เป็นอะไร แค่ปวดหัวนิดหน่อยน่ะ เธอไปทำงานเถอะฮ่องเต้ หน้าซีดแบบนี้ ยังจะบอกว่าไม่เป็นอะไรอีกเหรอ ถ้าไง เดี๋ยวจะฝากให้พี่สะใภ้มาดูก็แล้วกันนะ เธอนอนพักผ่อนอยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องไปทำงานหรอก เดี๋ยวฉันจะไปลางานให้ก็แล้วกันนะ ขอบใจมากเลยนะ ถ้ายังไง นอนพัก อีกสักแป๊บก็คงจะหายน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ไปทำงานเถอะ ข้าวอยู่ในตู้เย็น อุ่นเอาก็แล้วกันนะ ฉันไปก่อนล่ะ เป็นอะไรมากหรือเปล่านะเนี่ย เฮ้ย เป็นห่วงจัง
แม่คะ หนูอยากกินแล้วอ่ะ เมื่อไหร่จะได้กินคะแม่ นี่รอมันสุกก่อนสิแม่ จะรีบกินไปไหนจ้าลูก โอ้โห เดี๋ยวก็เป็นพยาธิหรอก รอก่อน ของอร่อย มันต้องใจเย็นๆ เข้าใจไหมฮะ แม่ก็ยังหิว แม่ก็ต้องรอเนี่ย ชิ้นนี้ของหนู ใครห้ามกิน แย่ง โดนแน่นอน
ชิ้นนี้ก็ของผมนะครับ ใครแย่ง ตาย
โอ้โห ลูกสองคนนี่ ไม่ค่อยตะกะเท่าไหร่เลยนะ เบาๆหน่อยสิจ๊ะ แม่ซื้อมาหลายโล กินให้จุกไปเลยแหม แย่งกันอยู่ได้
พี่ครับ วันนี้ผมฝากไปดูปอแก้วหน่อยนะครับพี่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยสบายนะครับ
อย่างนั้นหรอกเหรอ เดี๋ยวถ้าพี่กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวพี่จะไปดูให้ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องห่วง เข้าใจไหม
ขอบคุณครับพี่ ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ
แม่จะไปดูพี่ปอแก้วก่อนแล้วกันนะ กินกันไปก่อนก็แล้วกัน เข้าใจไหม เก็บให้ดีๆด้วยล่ะ เดี๋ยวแม่จะมาดู ถ้าลกเลอะเทอะโดนตีแน่ ดูน้องด้วยล่ะ เข้าใจไหม
ครับ แม่ อย่าเป็นห่วงเลย
สรุปว่าเรากินได้แล้วใช่ไหมพี่ ถ้างั้นชิ้นนี้ของหนูนะ พี่ห้ามแย่งเข้าใจไหม
ได้ถ้าชิ้นนั้นของเธอ งั้นชิ้นนี้ของพี่ เธอก็ห้ามแย่งเหมือนกัน ปิ้งคนละฝั่งไปเลย ห้ามแย่งกัน เข้าใจไหม
เฮ้ยเกิดมาเพื่อกินจริงๆ ลูกฉันเนี่ย แล้วนี่เป็นอะไรมากหรือเปล่านะ บ้านเงียบเชีย ก็ใช่สิ ไม่สบาย จะเสียงดังได้ยังไง ปอแก้ว ปอแก้ว อยู่หรือเปล่า เข้าไปเลยละกัน ปอแก้ว อยู่ตรงไหนน่ะ เฮ้ยถามก็ไม่ตอบ อยู่ไหน ปอแก้ว ตายคาบ้านไปแล้วมั้งเนี่ย อ้าว ปอแก้ว ตื่น เป็นอะไรหรือเปล่า
ขอโทษค่ะพี่ พอดีหนูง่วงนอน ก็เลยเผลอหลับไปนะคะ จริงๆแล้ว หนูก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ค่ะพี่
ไหน ยื่นหน้ามาดูใกล้ๆสิ ซีดเป็นไก่ต้มเลย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย มีไข้ตัวร้อน บอกพี่สิ เป็นอะไรมากหรือเปล่า จะได้พาไปหาหมอ เร็วๆ
พี่คะ คือว่า หนูท้องนะคะพี่
จริงเหรอเนี่ย โอ้โห เรื่องใหญ่แล้ว เฮ้ยเธอไม่ได้ป้องกันหรือไง อายุแค่15เองนะ ทำยังไงดีละทีเนี้ย ไปหาหมอ นางสาวรามิตา เชิญรับยาค่ะ ไป พี่พยาบาลเรียกแล้ว ลุก ทั้งหมดก็ 1,100 บาทนะคะ นี่ค่ะยา กินให้ครบนะคะ ถ้ายังไง คุณหมอนัดมา อีกทีเดือนหน้านะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เป็นอะไรไปน่ะ กลัวเหรอ กลัวอะไร เรื่องธรรมชาติน่ะ ตอนนี้แค่เธอปรับตัว แล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะ เข้าใจไหม แล้วบอกฮ่องเต้หรือยังล่ะ แล้วเธอจะทำยังไงต่อไป มีอะไร ปรึกษาพี่ได้นะ อย่าคิดอะไรคนเดียว มันจะเครียดช่วงนี้ อย่าลืมล่ะ โทรไปหาแม่บ้าง เข้าใจไหม
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ต่อจากนี้ไป เธอเป็นแม่คนแล้วนะ เฮ้ย
นี่เรากำลังจะเป็นแม่คนแล้วเหรอ
นี่ฮ่องเต้ขับให้มันดีๆหน่อย เฮ้ย ดีนะเนี่ย ทำงานดีกว่าวันแรกเยอะเลย ถ้ายังไงวันนี้ อยู่ทำโอทีให้หน่อยก็แล้วกันเข้าใจไหม เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินให้
ครับ เถ้าแก่
ดีมากดีมาก ขยันแบบนี้ฉันชอบเข้าใจไหม ไปทำงานได้แล้ว แหม ทั้งหล่อทั้งเก่ง ขยันอีกต่างหาก ถ้ามีลูกสาว จะยกให้เลยนะเนี่ย
ฮ่องเต้ดูเหมือนจะเป็นคนเกเรและไม่เอาถ่าน แต่พอถึงเวลาจริงๆ เขาก็ทำตัวดี เฮ้ย วันนี้เหนื่อยจัง นี่สินะ เขาถึงบอกว่า เรียนน้อย ทำงานหนัก ต่อไปนี้ จะต้องทำงานให้หนักกว่าเดิม เพราะตอนนี้เงินแทบจะไม่พอใช้อยู่แล้ว อ้าว นั่นทำอะไรเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า ไปหาหมอมาแล้วใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง ฉันท้อง เธอท้องเหรอ เฮ้ย แล้วเราจะเอายังไงต่อไปกันดีล่ะเนี่ย เฮ้ย ทำยังไงได้ มีแล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้น ฉันจะต้องทำงานหนักกว่าเดิมนะเนี่ย เธอเองก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ เข้าใจไหม เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวใส่จานก่อนนะ แล้วรีบมากินล่ะ เข้าใจไหม จ้า ถ้ายังไง ฉันขอโทรหาแม่แป๊บหนึ่งนะ ตามสบายเลย หลังจากนั้น ปอแก้ว เธอก็โทรหาแม่ของเธอ เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา เธอขอโทษแม่ที่หนีออกจากบ้าน แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำตัวไม่ดี เป็นลูกสาวของแม่ แต่ทำตัวให้แม่ขายหน้า แม่จ๋า แม่ยกโทษให้หนูด้วยนะ ไม่เป็นไรนะ ปอแก้ว แม่ยกโทษให้หนู แต่ถ้าหนูอยากกลับบ้านมา หนูกลับมาได้เลยนะลูกนะ น้ำผึ้ง เธอเป็นห่วงปอแก้วมาก ยิ่งรู้ว่าตอนนี้ปอแก้วท้องแล้วด้วย ทำให้เธอเป็นห่วงมากยิ่งขึ้น ถ้าไม่ไหวก็กลับมานะลูก แม่รออยู่ หลายเดือนผ่านไป ปอแก้ว ท้องโต ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้ว เธอจึงมาลาเจ้าของร้าน หนูขอโทษนะคะเจ๊ ที่หนูตอนนี้ทำงานไม่ไหวแล้ว ถ้ายังไง หนูขอลาออกนะคะ เจ๊เข้าใจ ถ้ายังไง ก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ หลังคลอดแล้ว อยากจะกลับมาทำงานที่นี่ ก็มาได้ทุกเมื่อเลยนะ เจ๊ยินดีต้อนรับ เข้าใจไหม มีอะไรโทรหาเจ๊ได้ อ่ะ นี่เงิน เอาไป เจ๊ให้ ขวัญถุง ขอบคุณเจ๊มากนะคะ ปอแก้วและฮ่องเต้ ทั้งสองปรึกษากันเป็นอย่างดี ว่าจะกลับบ้าน เธอพร้อมแล้วใช่ไหม ปอแก้ว พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านกัน